สวัสดีค่ะ Mommy and Milly Craft ในสัปดาห์นี้เราจะมาทำกระโปรงกันค่ะ กระโปรงในวันนี้นะคะจะเป็นกระโปรงบานแล้วก็จะมีระบายติดขอบด้านล่าง ก็จะมีความน่ารักสวยใสเหมาะสำหรับเด็กๆอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยยังไงไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาดูกันดีกว่านะคะว่าจะต้องตัดผ้ากี่ชิ้นแล้วก็ตัดผ้าสำหรับอะไรบ้าง
อันนี้ก็คือผ้าที่เราจะต้องตัดทั้งหมดนะคะสำหรับการทำกระโปรง ก็จะมีในส่วนของกระโปรงชิ้นหน้ากระโปรงชิ้นหลังค่ะ
วิธีการตัดผ้าสำหรับกระโปรงชิ้นหน้าแล้วก็กระโปรงชิ้นหลังวันนี้ทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใช้แพทเทิร์นทำเองใช้เองได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ให้คุณผู้ชมวาดเส้นตรงที่ตรงขอบเอวด้านบนที่ความยาว 130 เซนติเมตร และก็ในส่วนของชายกระโปรงด้านล่างที่ความยาว 140 เซนติเมตร แล้วก็ลากจุดเชื่อมค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเหมือนกันทั้งกระโปรงชิ้นหน้าแล้วก็กระโปรงชิ้นหลัง
แล้วก็มีขอบกระโปรงนะคะ ซึ่งขอบกระโปรงก็ความยาวอยู่ที่ 75 คูณ 10 เซนติเมตรค่ะ อันนี้พับครึ่งไว้ แล้วก็ยางยืด 2 เส้น ยางยืดขนาด 0.5 เซนติเมตร ความยาว 35 เซนติเมตร อย่างละเส้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าสำหรับระบายชายกระโปรง ก็จะตัดอยู่ที่ความยาว 78 เซนติเมตร ทั้งหมด 4 เส้นค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์แล้วก็ผ้าที่เราจะต้องตัดทั้งหมดในการทำกระโปรงชายระบายของเราในวันนี้นะคะ
เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นผ้าที่เราจะใช้ทำระบายนะคะ ความกว้างเนี่ยหม่อมวัดตามไม้บรรทัดของหม่อมเลย เพราะว่าง่ายดี ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่ที่ 170 เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะใช้ตีนผีเย็บขอบแบนนะคะ ก็จะเย็บขอบเข้ามาทั้งสองข้างเลย เสร็จแล้วก็จะมาเย็บย่นค่ะ พอเย็บย่นออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โดยหม่อมจะปรับความตึงด้ายไปที่เลข 7 นะคะ แล้วก็ใช้ตะเข็บเส้นตรง โดยความห่างของเส้นตรงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4 นั่นเองค่ะ ปรับไปที่เลข 4 พอเย็บย่นแล้วก็จะอยู่ที่ความยาวประมาณ 70 เซนติเมตรค่ะ ก่อนที่จะเย็บประกอบก็ได้เย็บกันรุ่ยที่ชายกระโปรง แล้วก็ด้านข้างกระโปรงทั้งสองผืนค่ะ
หลังจากเย็บกันรุ่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพับชายกระโปรงกันก่อนนะคะ จะพับชายกระโปรงทั้งสองด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง วัดเข้ามาประมาณ 2 เซนติเมตรค่ะ พับติดคลิปแล้วก็เย็บที่ตะเข็บเส้นตรง หลังจากนั้นก็ทำการติดระบายค่ะ โดยติดระบายชั้นแรกนะคะ ซึ่งชั้นแรกเนี่ยก็จะติดชิดขอบกระโปรงเลย แล้วก็ระบายชั้นที่2เนี่ยก็ติดขึ้นมาด้านบนนะคะ หลังจากที่ติดระบายชิ้นแรกเรียบร้อยแล้ว ก็กลัดเข็มหมุดก่อนค่ะ หลังจากกลัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการเย็บเส้นตรงติดกับกระโปรงนะคะ ก็ทำแบบนี้ทั้งกระโปรงชิ้นหน้าแล้วก็กระโปรงชิ้นหลังเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บประกอบกันค่ะ โดยประกบด้านถูกเข้าหากัน ติดคลิป แล้วก็เย็บตะเข็บที่1เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปรีดล้มตะเข็บนะคะ ก็ล้มตะเข็บฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเย็บเส้นตรงให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราก็จะทำขอบของกระโปรงนะคะ โดยเราจะเอาปลายเนี่ยมาประกบกัน เสร็จแล้วเราจะเย็บเส้นตรงค่ะ ที่ตะเข็บ1เซนติเมตร เย็บปลายติดกันค่ะ โดยเราจะสอดยางยืดเข้าไปด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็เว้นไว้สำหรับที่จะสอดยางยืดนะคะ แล้วก็เย็บจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะใส่ยางยืด2เส้น โดยจะวัดจากปลายขึ้นมา1เซนติเมตร ตรงนี้จะเป็นตะเข็บที่เราจะใช้ เย็บติดระหว่างขอบเอวกับกระโปรงค่ะ เสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยเราก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ4เซนติเมตร เราจะ เย็บนะคะ แบ่งครึ่งด้านบนด้านล่าง2เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะเย็บเส้นตรงเลยค่ะ เย็บเป็นตะเข็บเส้นตรงนะคะ ทีนี้เนี่ย ขอบกระโปรงของเรามันจะ เล็กกว่ากระโปรง นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเย็บจีบรูด แล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะเอาตัวกระโปรงมาประกอบกับขอบกระโปรงค่ะ ปิดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเย็บโดยรอบเลยนะคะ เย็บที่ตะเข็บ1เซนติเมตรเย็บเสร็จแล้วเย็บกันขอบรุ่ยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนในการสอดยางยืดตอนสุดท้ายค่ะ ก็สอดยางยืดเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กระโปรงชายระบายของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกระโปรงน่ารักน่ารักที่ใช้เวลาไม่นานแล้วก็สามารถทำให้กับลูกสาวคนสวยของคุณผู้ชมกันได้เลย สามารถใช้ระบายสีเดียวกันกับกระโปรงก็ได้นะคะ แต่เผอิญว่าผ้าที่หม่อมไม่มีไม่พอก็เลยใช้เป็นระบายสีชมพูก็เป็นผ้าที่เหลือจากการทำหมวกปีกกว้างเมื่อคราวก่อน
ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mommy and Milly Craft มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ครั้งนี้ก็มาทำกระโปรงระบาย 2 ชั้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกท่านเลยที่กำลังมองหาโปรเจกต์ใหม่ๆ ในการทำกระโปรงน่ารักน่ารักสวยๆ แล้วก็ทำแบบง่ายๆให้กับลูกเนาะ เพราะว่าเราทำเองใช้เองใช่ไหมคะ คราวหน้าหลังจากที่เราทำกระโปรงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทำกางเกงกันบ้างดีกว่าค่ะ จะมาเป็นแบบ ก็จะทำเป็นกางเกงนะคะ แบบมีระบายน่ารักน่ารักเหมือนกันนี่แหละ <laughs> เด็กผู้หญิงชอบอะไรที่เป็นระบายระบายเนาะหวานๆฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mommy and Milly Craft ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป แล้วก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ